ที่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมชนิดที่ไม่มีน้ำตาลได้จริงหรือเปล่าครับ
ก็มีความจริงอยู่ส่วนหนึ่งค่ะ เนื่องจากว่าในน้ำอัดลมอะค่ะ ที่ไม่มีน้ำตาลเขาใช้เป็นตัวให้ความหวานแทนน้ำตาล
อืม
ซึ่งสารที่ให้ความหวานพวกนี้ค่ะ เราก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็ยังสามารถให้พลังงานได้อยู่
ครับ
แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่ให้พลังงานเลยหรือว่าให้พลังงานน้อยมาก
อืม ครับ
แต่ว่าการที่ทานเยอะๆก็ไม่ใช่เรื่องดีค่ะ เนื่องจากว่าสารพวกนี้ค่ะ มันจะไปกระตุ้นให้ร่างกายอะค่ะโหยหาน้ำตาลที่มากขึ้นก็กลายเป็นว่าคนไข้อะค่ะ
อืม
ก็ยิ่งจะอยากจะทานน้ำตาลมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
มันก็จะกลายเป็นติดน้ำหวานมากขึ้นด้วยเช่นกัน
อืมด้วยความมุ่งมั่นที่อยากจะให้คนไทยห่างไกลจากโรคเบาหวานทีมวิจัยของ เวลยู จึงได้คิดค้น Well U S Balance สูตร Advance ขึ้นเป็นตัวช่วยในการควบคุมภาวะน้ำตาลในเลือดสูงบล็อกภาวะเบาหวานตั้งแต่จุดเริ่มต้นใน หนึ่ง เม็ดของ Well U S Balance สูตร Advance นั้นประกอบไปด้วยสารสกัดจากธรรมชาติที่มีความสามารถในการลดภาวะน้ำตาลในเลือดสูงบล็อกแป้งและไขมันซึ่งมีสารสกัดดังต่อไปนี้สารสกัดเปปไทด์มะระขี้นกเข้มข้นที่การันตีด้วยรางวัล เก้า สิทธิบัตรมีสรรพคุณช่วยควบคุมอินซูลินให้ทำงานได้เป็นปกติช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดเปปไทด์มะระขี้นก หนึ่ง กิโลกรัมเทียบเท่ากับการทานมะระขี้นกถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนอกจากนี้ยังมีอบเชยเทศที่ช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ในการย่อยแป้งทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดไม่พุ่งสูงหลังกินอาหารช่วยลดการดื้ออินซูลินทำให้ร่างกายนำน้ำตาลในเลือดไปใช้เป็นพลังงานได้หมดไม่ว่าคุณจะเป็นเบาหวานอยู่แล้วหรือว่ามีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวาน ให้ Well U S Balance สูตร Advance เป็นตัวช่วยในการดูแลสุขภาพกันนะครับ